แปดหนึ่งสี่
ครับสาธุสาธุ
โอ้โห
มาถึงประตูรั้วร้องตะโกนเลยนะครับตอนนี้
ปู่มาแล้วครับปู่
โอ้
ปู่ปู่ประทับแล้วครับปู่ประทับแล้ว ปู่ประทับแล้วครับมาถึงก็ท่านลงเลยครับ ตอนนี้ ปู่ครับเชิญครับนิมนต์ครับปู่ครับ ไปปู่ครับ ปู่ไหนนะ ปู่นาคราชมาแล้วครับ
ปู
ครับ
โอ้ยขนลุกเลยขนลุกเลย
มาแล้วนะ เหมือนเดิม
ครับผม ปู่ก็อยากมาตรงนี้วันนี้ด้วย วันนี้ให้โชคให้ลาภในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ
สวัสดีครับ
แปดหนึ่งสี่
ครับสาธุสาธุสาธุแปดหนึ่งสี่เนาะปู่เนาะ
โอ้สาธุสาธุสาธุ ป้าเอียดให้แปดหนึ่งสี่นะฮะตอนนี้
สี่ครับแปดหนึ่งสี่ ปู่มาถึงก็ประทับร่างเลยครับ
ฮะ
แล้วเลขสองตัวล่างแล้วครับปู่
มีแล้ว
สองศูนย์
สองศูนย์เนาะปู่เนาะครับผม
สองศูนย์กับแปดหนึ่งสี่
ครับ ปู่มายังไม่ได้ตั้งหลักเลยครับนี่
อ่าบริวารยังครบเหมือนเดิม
บริวารครบเหมือนเดิม
ใหญ่เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ครับ
เขียนเขียนเขียน
ยายอยู่ไหนยายแม่แม่
โอ้ยยายแม่ไปอยู่
ยายไม่อยู่
โอ้ปูเอ้ยหนึ่งสี่หาหมู่บ้านบ่มีซ้ำ
แม่ยังไปธุระอยู่เดี๋ยวมายายแม่
แปดหนึ่งสี่
ออกพรรษาแล้วปูหายเต็มเต็มเลย
ตาไม่อยู่
ปู่ไม่ได้มานานเลยเนาะ
ไม่ได้มานานแล้วปู่จำศีลด้วยเข้าออกพรรษา
ปูจำศีลอยู่แล้วเด้ออกพรรษาปูหายเต็มเต็ม
จำศีลโอ้ภาษานี่
เออออก
เลย
สามตัวเต็ม
พรรษาแล้ว
หาซื้อบ่ได้แปดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งสี่แน่หมู่บ้านโอ้
มา
เสียดาย
เอาให้เลยเต็มเต็ม
สาธุ มีอะไรถามปู่ถามเลยเด้อ
มาโผแล้ว ปู่มาโผแล้ว
ปู่มาโปรดแล้วปู่มาโปรดแล้ว
ไปโผแล้ว
แล้ว ขอบใจนะ
เข้าใจนะสาธุสาธุสาธุ
คิดถึงปู่ จ้า ปีใหม่
ปี
แปดหนึ่งสี่
ปีหกสี่รวย
ปู่จะให้ของขวัญปีใหม่เนอะพวกเรา
แปดหนึ่งสี่
จ้า
เชื่อไหม
เชื่อครับ
เชื่อครับปู่
เชื่อค่ะ
เชื่อแล้วเนาะ
สาธุสาธุสาธุ
โอ้ย
มาให้โชคให้ลาภให้ลูกให้หลานให้ร่ำให้รวย
โอ้ย ไอ้กระเป๋าแกโทรนะ
เขา
พอดีแกโทรมาเราตั้งใจจะมาให้ดึงกำลังมีเจ้าพอดีเลยโกยดีอ่ะ บอกมึงว่าเราคิดปีใหม่
เออไกลเล็กดังแต่นะสองศูนย์
เจ๊บดังเด้อ
ฮะ
เฮ้ยฝันปู่บอกนะมึงป้าป้าก็
อันนี้นะครับป้าเอียด มาถึงตรงนี้ก็มา ไม่ถึงห้านาทีนะครับ ตรงนี้นะฮะก็ได้บอก
ไปนอน
ในด้านศาสตร์ของตัวเลขให้พวกเราได้นำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ ผิดถูกก็ไม่ว่ากันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณใน
สักพักแล้วเนาะ
ก็ก็พาหลานเนาะเราก็
การดูในการชม นะครับ
เราคิดว่าคงจะจะไม่มีอาการ
อืม
พอวันนี้ปุ๊บตื่นเช้ามาตั้งใจมาหาปู่ทางนี้โทรเสถียรก็โทรอะไรสบายดีไหมคุณป้าเออพอดีเลยกำลังจะเออออกมาพาหลานมาเลย
รับข้อความอีกแล้ว อีกสามนี้
อยากมานานแล้วใช่ไหมป้า
เลขพศใหม่สองหนึ่งเลยเนาะพุทธศักราชสองหนึ่ง
ไม่เคยลืมเลย ไม่เคยลืมทีนี้ไอเราก็คิดถึงในกรณีที่แบบว่า
ลงสองศูนย์ก็สวยอยู่แล้ว
มาแล้วใช่ไหมเลขไม่ถูกอะไรกลัวเขาเป็นทุกข์ คือคือคือปู่ต้อง
หายไหม
ปู่ต้องต่อสู้กับอาจารย์หลายอาจารย์ที่ศักดิ์สิทธิ์ต้องไปแย่งกันที่กองฉลากอีกว่าใครจะแข็งกว่าเออไม่ใช่ว่ามีปู่เราคนเดียวต้องไปสู่ทุกอาจารย์เจ้าแม่ตะเคียนเอ่ยแล้วก็อะไรนะ
อืม
ไอ้ไข่เอ่ยเจ้าแม่อะไรหลายๆอย่างต้องไปต่อสู้ที่กองฉลากอีกใช่ไหมบางทีปู่ก็ผิดพลาดใช่ไหมแต่นี่ปู่กำแน่นเลยนะ
อืมอืม อืม
กำแน่นเลย
อืม
ปู่กำแน่นเลย
เอาให้อยู่ เอาให้อยู่ปู
เอาให้อยู่ปู่เอาให้อยู่
ไปก่อนเพื่อนเลย
ไป
ปู่
ไปกองฉลาก
เนี่ยมานั่งตรงนี้ก็ได้แม่
นั่งข้างหลัง
นี่
มัน
นะ
ไม่มีแรงอันนั้นไปเลยเขาอุ้มแต่ก็ร้องไห้ทีนี้ก็เปลี่ยนชุดสวยให้เราลำโอ้ทีนี้มือกลองมาเลยเราก็ลำก็หายไป
อื
เออ
ม
อันนั้นเรียกนางฟ้า
อันนั้นก็เรียกว่าผีอ้อนางฟ้าเออแต่ไม่ได้ให้เลขอะไรคือคือเขาอยากลำไง
เพราะว่าได้เลขตัวหนึ่ง กันของข่อยเนาะสองสี่หนึ่งสองสี่สอง
นี่คือหลานมาแล้วแต่ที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 ่อ้อนั้นคือพวกป้าก็ตายไปหมดแล้ว เขาก็มีมีบัตรเชิญเราก็มาเออเนาะคือพี่น้องมาสวัสดีป้าป้านั่นน่ะ
อืม อืม
เออมาถึงเราก็คุยเออป้าที่เมียน้องแถวแคครูเลศอ่ะเมียครูเลศเขาอายุแปดสิบกว่าว่าเออยังยืนเนาะเราเคยอยู่ด้วยกันเล็กๆใช่ไหมตอนเราเล็กๆเคยอาศัยกับคุณป้าคุยไปคุยมาเวียนหน้าเลยนะเวียนหน้ามันไม่เหมือนปู่นาคราช ปู่เราน่าจะโอ้โหมีอำนาจคนละอย่างเลยเอออันนั้นทำให้เราจะอ้วกเวียนหน้าเขาอุ้มไป เขาบอกว่ามือกลองมานานมาเขาอยากฟ้อนไง
อืม
เขาก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนชุดสวยคือเสื้อสีดำอืมแล้วอะไรเราก็ฟ้อนไปฟ้อนมาเขาก็ดีใจก็ไม่มีอะไรแต่ไม่ได้ให้เลขอะไรนี่แต่ปู่นี่แบบคนละอย่างเลยถ้าเข้าแบบปู่นาคราช
อืม
เราคิดว่า <laughs> ถ้าเข้าตลอดเวลาเราคงจะแข็งแรงมากเลยเออ
อืม
เออแล้วก็มีความสุขอีกมันคนละอย่างมีพลังมากเลยไม่ไม่รู้มาจากไหนนะแป๊บแป๊บแต่เอามา
มีพลังตอนท่านเข้าอืม
แต่มัน
ตั้งเต็มเลยอืม
ง่าย
แต่ก็ไม่ได้บอกใครบอกแต่น้องสาวว่าเออจะไปหาปู่นาคราชก่อนนะคิดถึง
อืม อืม
ออกจากบ้าน
ปู่อยากให้มาไหมป้าหรือยังไง
ก็นั่นน่ะสิ ก็อยากให้มาถึงอยู่ไม่ได้ไง
อืม
เออ
อืม
คือคือคือคิดถึงเมื่อไหร่เราก็อาบน้ำใส่เสื้อผ้าน้ำตาเราจะไหลเลยเมืองแฟนเขาบอกว่า
อืม
ไปไหนเนี่ย อะ ก็หาปู่นาคราชบอกแต่เมื่อวานว่าคิดถึง อืม
อืมอืม
ก็บอกเขานะบอกว่า
จังหวะเราพอดีเนาะอืม
เนาะ
นั่นน่ะสิพอดีพอดีเสถียรโทรมาเขาว่าใครโทรมา เราก็รับคุยเออ คือเราตั้งใจก่อนอีกคือว่าคิดพร้อมกันก็ไม่รู้นะตั้งใจมาเลย
ดวงมันสมพงษ์
เนาะ
เออแปลกนะแต่จริงตกใจว่าเอ๊ะเบอร์เอ้าทำไมใจตรงกันจังก็บอกว่าก็ตั้งใจมาแล้ว
เออ ตั้งใจมาอืม
เออ
เหมือนมีอะไรไปดลใจให้โทรไปหาป้าหรือป้าอยากจะมาในลักษณะอย่างนี้
ใช่ทุกครั้งที่มาทุกครั้งที่มาแปลกเออแปลกมันมันก็แปลกๆแต่ก็มาปุ๊บมีแรงหูจอดรถไม่ทันเลยแต่เราก็คือเอาสติต่อสู้กับ คือว่าต้องจอดรถให้อยู่แล้วหลานต้องลงก่อนแต่รู้สึกว่าเอาแล้วมาถึงประตูปุ๊บ
อืม
เออท่านจะรับเลยจะรับเราเลยแหละรับเลยแหละรู้เลยเลยไม่มีใครมาบังคับจิตใจเราได้เลย รู้สึกว่าสุดยอดเลย
มีหน้า
จอดรถปุ๊บเข้า
แล้วก็
แอปเสถียรบอกว่าแอปเสถียรบอกว่า
เลยเนาะ
รีบนะเดี๋ยวไม่ทันนะมาถึงปู่เข้าเลยนะ
ใช่นี่ไม่รู้ว่า
เรามาได้มาตั้งหลัก
พวกคุณมาหรือยัง
เออ
มาถึงปุ๊บก็มีอาการ คือดีใจจนคือใช้เสียงอ่ะใช้เสียงมีแรงโอ้โห
อืม อืม
จริงๆด้วยก็ไม่มีอะไรเนาะก็ให้โชคดีทุกคนขออวยพรแอดเสถียรทีวี
ให้โชค ครับ
ที่ปู่นาคราชได้เปล่งออกไปนั้นให้ทุกคนมีโชคมีลาภ
ครับ
ทุกคนจะได้มีความสุขนั่นคือปู่ให้ของขวัญปีใหม่
ครับผม
อืม
ใช่ไหมคะ
สาธุ สา
สาธุ
เออ
ธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ไม่ว่านักข่าวหรือที่ทุกท่านตามดู
เอฟซี
YouTube
ของคุณเอสเสถียรทีวี
นี่คือป้าเอียดเป็นตัวแทนคือคือหลานอะเหลนเหลนยังยังนับถือว่าเป็นเหลนเรา
ครับ
เออก็สื่อสารให้ทุกคนมีความสุขมีโชคมีลาภนี่คือของขวัญปีใหม่ของปู่นาคราช
ครับ
สาสี่หกสี่สาธุจ้ะ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
ก็มีแค่นี้นะ
ขอให้ปังๆนะครับในงวดนี้นะ
อืม ปังปังเด้อ
ค่ะ
ฮะ
วันที่สิบเจ็ด
ค่ะ
วันที่สิบเจ็ดปู่นาคราช
นี้ครับ
จ้ะ
ก็ได้ให้กับพวกเราแล้วนะฮะ ในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกสี่นี้นะฮะ ก็คือ
ยังเหมือนเดิมเนี่ยปู่อยู่ความประทับ
เนาะ เหมือนเดิม
แปดหนึ่งสี่กับสองศูนย์นะครับแปดหนึ่งสี่กับสองศูนย์นะฮะ
ไม่เศร้าไม่หมอง
แต่แต่งวดที่แล้วแต่เราก็ตอนตอนปีใหม่ยังไม่ได้มาให้หนึ่งเก้าเลยก็ถูกแต่แต่ซื้อไม่เยอะ
มา
แต่เก้าหนึ่งสามคู่เลย ทีนี้บอกว่ามันหมดแล้วก็เลยเออก็หวยใต้ดินไปห้าสิบบาท ก็ซื้อสองตัวแค่นั้นเองหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแค่นั้นเองอืมอันนี้ก็ให้ปู่ ของขวัญนะปู่ปู่จะได้มีอำนาจมากขึ้นนะ
ครับ
ปู่จะได้มีอำนาจมากขึ้นแล้วก็
ผู้คนผู้คนจะได้แวะเวียนมาอยู่เนาะ
เออ
ถึงตา
มีหน้ามีตา
ขอพึ่งบารมี
ใช่
มีหูทิพตาทิพเนาะจะไปกองฉลากก่อนเพื่อนเลยพรุ่งนี้
อืม จ้ะ ใช่ปู่ต้องสู้เขานะปู่นะ จ้ะ ก็แค่นี้เนาะ
ครับ
จะไปเอ๊ะทำไมทำไมอยู่จุดนี้หมายความว่าเหมือนเหมือนว่าเราเป็นเหลนจริงๆด้วยเขายังคิดถึงเราอยู่
อืมอืม
เขารอเราอยู่
คืออยากจะมาแต่ตรงนี้บอกป้าเลย
ใช่มันไม่อยากไปไหนเห็นถึง ไม่รู้เหมือนกันนะเราก็ไม่ได้เสแสร้งอะไรคืออยากมาแต่ตรงนี้มาถึงมีความสุขเลยอ่ะมาเลยหลานมาเออ
อืม อืม
มาเลยนี่ยายเหยียดไปด้วยไปด้วยเออเขาก็ถามเลยก็บอกว่าผมโตแล้ว ที่ว่าขอขอเลขนะเพิ่นเป็นเพิ่นโตแล้วเออเป็นใหญ่แล้ว
แล้วน้องต้นข้าวฝันอะไรไหมครับ
<laughs>
น้องต้นข้าว
ฝันอะไรไม่รู้ ฮะ มาใกล้ๆลูก
มาใกล้ๆลูกมาใกล้ๆมาหนูได้เลขอันตัวไหนลูก
ฝันไหม
รู้รู้ฝันไหม ฝันเป็นไหมเคยฝันไหม
อ่าคิดให้ดีคิดให้ดี
ไม่เคยฝัน
ไม่ฝันเลยตั้งแต่ตอนโน้นมายังไม่ฝันเลยบอก
จักรยาน ไม่รู้จะถีบจูงเอา
ตั้งแต่ได้จักรยานมาไม่ได้ฝันเลย
ก็บอกว่าเขาโตเป็นหนุ่มก่อนเขาจะถีบเขาจะ
อื
อืมเขาจะรักของเขานะแค่จูงยายเอียดผมจะจูง
ม อันนี้นะครับที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือน้องต้นข้าวนะ เมื่อก่อนก็ได้ให้กับคณิต กับพวกเรานะฮะ ได้ไปวิเคราะห์กัน ได้หลายต่อหลายงวดเหมือนกันนะ เนี่ย เอฟ ซี ได้คนละเล็กละน้อยซื้อจักรยานให้คันหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ยังขี่ไม่เป็นเลย <laughs> อืม
ยังจูงอยู่ผมยังไม่โตพ่อก็โทรมาผมยังไม่เป็นยังไม่โตเขาว่าอย่างนี้ช่วงหนึ่งก็ ตากข้าวตากอะไรด้วยเนาะไม่มันไม่ว่างนี้ก็บอกว่าหนาวด้วยเริ่มไม่อยากให้จูง แล้วเขาก็อยู่บ้านก็ปิดปิดนะปิดโควิด
จักรยานสีแดงซะด้วยนะ
ครับโอ
เออ
ที่ให้ไปวันนั้น้น่ะ
แน่นอนแน่นอนนั่งดีๆลูกนั่งดี
อ่าก็เอฟ ซีหลายท่านนะครับ ที่ช่วยๆกัน
รู้สึกก็โตแล้วคือเริ่มคิดว่าจำระยะหลังไม่ได้แล้ว
อ่าซื้อให้น้องต้นข้าว
แบบไอ้พืชแล้วยาย
คิดไว
ๆขอขอบคุณ
อืม
เอฟ ซี ทุกท่านครับ
อืม
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้คุณเสถียรแอปเสถียรทีวีด้วยครับ
อ่ะไว้ลูกว่าว่าอยู่ไหมลูก
กดกระดิ่งกดติดตาม เราจะนำเสนอข้อมูลดีๆ เสนอแก่ท่านผู้ชมทุกท่าน
ถ้าถูก
ต่อไปครับขอให้ดัง
ขอให้ดังอีกรอบนึง
ดังแล้วก็เหลนก็ถ้าดังถ้าอีกเหลนก็จะมาอย่างนี้จะจะ
ครับ ขอให้ดัง
อ่า
ให้โชคลาภเนาะ
มาเรื่อยๆ
ครับ
จ้าจ้าจ้า
พึ่งบารมีปู่แล้วตอนนี้โควิด
นี่ครับนี่ครับไหโบราณ
ไปส่องดูใกล้ๆยังก็ยังนั่นอยู่นะ ดูสดใสอยู่นะ
เออผม
สายเหมือนเดิม
สดใส
สดใสครับไห
ไม่เศร้าไม่เศร้าไม่ผอม
ไหโบราณครับผม
สดใสเหมือนเดิม
อ่ะพี่วุฒิลองเดินไปดูใกล้ๆนะเผื่อ เอฟ ซี อยากจะเห็นอีกชัดๆ
ครับขอเราจะพา เอฟ ซี ทุกท่านได้มาชมขออนุญาตครับปู่ครับ อืมครับ
หรือเป็นพญานาคอยู่ในน้ำอะไรนะ
อืม
ปู่นคราชเนี่ยเขาเป็นเป็นปู่ที่คือคือปู่
เหมือนเขาถ้าจำศีลอยู่
ปู่เหมือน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 พระเจ้าแผ่นดินอะไรอย่างเงี้ยเออปู่ที่เขามีอำนาจแต่
อืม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  เทพชั้นสูงว่างั้นเถอะอืมอืม
ใช่เหมือนเทพใช่ใช่ใช่เออเคยฝันเห็นแกแกจะใส่จะใส่ชุดแบบ
อืม
ใส่หุ่มไง
กระนุโจงกระเบนคล้ายๆเหมือนที่เขาแต่งตัวเหมือนลิเกน่ะ
ครับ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 ผมอืม
ใช่เขาจะแต่งในลักษณะแบบนี้
ครับผมอืม
แล้วก็แต่งรู้สึกว่าจะเป็นสีเขียวอ่อนๆยังจำได้เลยนะเออตอนนั้นยังจำได้เลย
อืม อืม
อืม แล้วแกจะจะมีไม้ที่แบบเหมือนพระเจ้าแผ่นดินน่ะนะ
ไม้เท้ากายสิทธิ์นิดนึงไงเออ
ใช่ใช่แต่แกก็แข็งแรงแข็งแรงไหม
อ๋อ ครับ
เหมือนวัยก็เหมือนวัยเจ้านี่แหละ
อืมครับผม
คือแกไม่แก่คือเขาเป็นปู่นาคราชไม่ใช่ว่าแก่สะงักสะเงกนะ
อืม
อ๋อ
อืมเขาปู่นาคราชแบบเขาอยู่กลางคนอ่ะวัยกลางคน
วัยกลางคนอ๋อ
ยังหลับตายังเห็นเลยไม่เคยลืมนะอันนี้ติดติดติดเลยยังหลับตาว่าเออแต่พูดถึงการแต่งตัวก็เหมือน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 ลักษณะเหมือนคือลิเกเขาเขาเขาเรียนแบบเข้าใจไหม
อ๋อ อืมครับผมเออ
เรียนแบบคุณปู่
เครื่องเพชรนินจินดาเต็มตัว่เลยใช่เอออย่างนั้นเหรอ
ใช ใช่ใช่เออจะเป็นเม็ดสีเม็ดเพชรคิ้ว แล้วสีขาวๆพับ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 
ครับครับครับอืม
แต่ว่าชุดที่เขาแต่งกับนั่นแหละเหมือนโจงกระเบนแล้วจะมีจุดออกขาวๆเม็ดแหละเหมือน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 เพชรอ่ะ
เออเหมือนเพชรเหมือนพลอยนั่นแหละเออ
จ้ะแล้วแกก็สวมแบบเพชร
ชฎา
ใช่ใช่เออแบบนั้นแกจะอยู่อย่างนี้ยแข็งแรงมากเลยอยู่วัยกลางคนแต่ไม่ใช่ว่าแกสะเงอะสะงะนะอยู่เหมือน
เออ เออแข็งแรงมากเนาะอืมอืม อืม
คือเหมือนเหมือนเหมือนรัชชาตุ
สาธุ
รัชกาลที่สิบ อยู่ในลักษณะแบบนั้น
อืม อ๋อครับ
จ้ะอยู่อย่างนั้นอ่ะจ้ะ
โอเค
นี่คือความฝันเห็นนะ
ครับผมครับครับ
จ้ะฝันเห็นเอาก็
อ่ะ
ก็แค่นี้
เอาแค่นี้เนาะ
<laughs> จ้าจ้าจ้า
อ่ะเราจะขอยุติการไลฟ์สด
อันนี้นะครับก็ให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคผิดถูกไม่ว่ากันเนาะนะครับเลขที่ป้าเอียดเนาะที่ได้มาสถานที่แห่งนี้แล้วก็มีปู่ ไปประทับร่างที่อยู่ตรงนี้พอมาถึง ประตูทางเข้านะฮะก็ประทับแล้วก็ได้เดินมาตรงนี้แล้วก็ได้ร้องตะโกนบอกนะฮะในด้านศาสตร์ของตัวเลขก็คือตัวนี้นะฮะตัวนี้เป็นแปดหนึ่งสี่กับสองศูนย์ ในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกสี่นี้นะฮะ ก็ให้เป็นแนวทางนะครับผิดถูกไม่ว่ากันยังไงก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านปังๆเฮงๆรวยๆกันทุกๆคนเลยนะครับสำหรับเคสนี้แอดก็จะขอยุติการถ่ายทอดการไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวล่ำลากันไปเลยนะครับผมแล้วเราจะไปต่อกันที่จังหวัดศรีสะเกษนะฮะเผื่อมีอะไรดีๆนำมาฝากนำมาเสนอกับพวกเรานะฮะก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ให้กับผมแอดเสถียรทีวีด้วยนะครับเพราะว่าท่านจะไม่พลาดข่าวสารต่างๆหรือว่าเกี่ยวกับในด้านศาสตร์ของตัวเลขเนาะ
ครับ
โอเคตามมาไปเลยครับผม
โอเค